<laughs> ลูกสาวจ๋าอย่าเอามือซ้ายไปล้วงทางนี้เดี๋ยวตอนนี้เราจะฟาดทางนี้ว่า มันเป็นว่า ผมไม่เปรี้ยวมอไซค์จึงเมาอะดรีนาลีน โอเคซิกาเลตทีนี้ว่า ผมก็ไม่รู้ต้องเม้มตังแม่แบมไปเท่าไหร่หรือว่าแม่แบมไม่ตาย คุณแม่แบมรู้ไหมว่าผมพาเขาหายหลอนเขียวแล้วอันนี้ว่าผมแค่สลับทางนี้
เอก เอกนิ้วแย่
ก็ว่าเดี๋ยวก่อนว่าถ้าให้ลองส่องเดี๋ยวมันต้องเพชรมันก็เข้าตา ทางนี้กูก็ว่าไม่ได้แต่ได้ทางนี้นะ
ตบปากตุ๊กตาได้ตบปาก
ผมจบไม่เป็นเลยว่า
ตบปากตุ๊กตาตบปากมัน
เอาไว้ล่างนั้นเขาอยู่ตรงล่างเขาไปพุ่งออกทางไหนเนี่ย
ตบ
แล้วเสียเพชรนะเนี่ย ไอ้หาเรื่องให้บ้าเลยเนี่ยตายหาไอ้แค่ที่แทง ระบีนะโหให้ถ่ายน้ำมัน